สรุปยาแก้ปวดกระดูกเส้นสี่ตัวหายปวดได้จริงไม่ต้องผ่าตัดวันนี้ครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดหลังปวดหลังแล้วลงขาเป็นกระดูกทับเส้นครับรักษาจนเยอะรักษาไม่หายวันนี้หมอซันมาสรุปยาสี่ตัวครับให้คุณหายปวดได้จริงไม่ต้องผ่าตัดครับคนส่วนใหญ่เชื่อว่าการรักษากระดูกเส้นต้องรักษาโดยการผ่าตัดเท่านั้นแต่หมอซันใช้วิธีนี้รักษาคนไข้กว่า สองหมื่น โอเคแล้วหายปวดได้จริงโดยที่คุณไม่ต้องผ่าตัดแต่คุณต้องกินยาให้มันครบให้มันถูกให้มันถึงครบมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดกลุ่มที่มีซอยนี่คือยาส่วนใหญ่ที่คนไข้ส่วนใหญ่กินครับแต่สิ่งที่คุณไม่เคยกินให้ไม่เคยครบคือคุณไม่เคยกินยาแก้ปวดเส้นประสาทโอเคไหมมันไปกินยาให้ครบครับอันที่สองครับคือถูกต้องและปลอดภัยครับหลายคนบอกหมอซันแล้วไปลงตับลงไตไหมผมบอกว่าไม่ใช่ยาแก้ปวดทุกตัวจะลงตับลงไตสิ่งที่คุณต้องหลีกเลี่ยงคือยากลุ่มที่สามครับยาแก้ปวดกลุ่มที่อะไรอันนี้อย่าลืมปรึกษาแพทย์ด้วยนะครับอันที่สามครับโอ้โหอันนี้สำคัญมากคุณต้องกินยาให้ถึงครับหลายๆคนครับบอกหมอซันว่ากินยาไม่หายเพราะคุณกินยาแยกแย่ยักยันครับกินกินหยุดหยุดกินยาเหมือนจะดีขึ้นแล้วคุณก็หยุดครับแต่คุณปรับยาไม่เคยถึงอาการที่คุณเป็นคุณปวดขนาดนี้คุณกินแค่นี้หายไหมไม่หายครับมันต้องปรับตามสิ่งที่อาการคุณเป็นด้วยนึกภาพครับนี่ครับคือหลักการกินให้ครบให้ถูกให้ถึงและคุณจะหายปวดเหมือนคนไข้ของหมอซันโอเคเนาะใครชอบกินนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยใครสนใจให้หมอซันช่วยจะพิมพ์ว่าสนใจใต้โพสต์แล้ววันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ